อ่ะน้องฑีฆายุหล่อมากเลยค่ะ
โอ้ตอนนี้ปีนี้สิบสองแล้วนะคะ
เป็นหนุ่มแล้วเลย
เป็นหนุ่มแล้วเลย สูงเท่าสูงเท่าแม่แล้วค่ะ เกือบจะถึงแล้วอีกนิดนึง
ว่าช่วงนี้แบบกลับกันมาเลี้ยงแม่แล้วทำงานเลี้ยงแม่แล้วเลย
เออกลับมาช่วยดูแลดูแลแม่
ตอนนี้น้องน้องก็เรียนหนังสือค่ะ ไม่ได้ไม่ได้แบบทำงานเยอะมากหรือว่าทำงานในวงการหรืออะไร แต่ว่าก็พอมีบ้างล่าสุดก็ได้พรีเซนเตอร์ไปหนึ่งตัวเป็นพวกแคลเซียมอะไรแบบเนี้ยค่ะ
เราจริงๆเราอยากให้ลูกกลับมาทำงานในวงการเลยไหมแอนนี่
เขาชอบในเรื่องของ graphic design เขาชอบในเรื่องของแอนิเมชันจริงๆ แล้วแอนให้น้องลงเรียนเป็นพวก ไอ ซี ที เป็นพวก graphic design เป็นพวกแอนิเมชันแล้วก็แอนมองถึงอนาคตว่าถ้าเกิดว่าน้องต่อในด้านนี้น้องน่าจะในทำในสิ่งที่ตัวเองชอบด้วย แล้วก็มันมีพวก Metaverse อะไรเข้ามาน่าจะเหมาะกับน้องมากกว่าค่ะ แต่ถ้าเกิดว่ามีงานในวงการเข้ามาคือรับก็รับรับค่ะ
เป็นไงตอนนี้เนื้อหอมแค่ไหน
ฮะ
เนื้อหอมแค่ไหน
เป็นหนุ่มแล้วเนื้อหอมไหม
ก็มีมีสาวๆในห้องมาชอบอยู่ <laughs> คือน่ารักมากเลยเหมือนแฟนฉันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็จะมีแบบเขียนจดหมายน้อยใส่กระเป๋ามาให้แอนก็แอบอ่านแอนก็บอกหืมอะไรอย่างเงี้ย
เยอะไหมคะเยอะไหมคะ
ฮะ
เยอะไหมคะ
มีมีมีคนสองคนนี่แหละค่ะ ก็แบบว่าทำไมเธอไม่รักฉันเลย เธอไม่มองฉันเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่น้องทีเขายังเขายังแบบมีความเป็นเด็กค่อนข้างสูง เพราะว่าอยู่กับแม่สองคนเขาก็จะค่อนข้างติดแม่อย่างเงี้ยค่ะเขาก็บอกว่าเอาทีไม่รักเหรอเนี่ยจดหมาย you เนี่ยมีมีสาวมาชอบ you เนี่ย you ไม่ชอบเขาเหรอไม่หรอกเออเขาก็พูดเป็นภาษาอังกฤษเหมือนประมาณว่าเอ่อ I'm a heartbreaker เหมือนประมาณว่าผมเป็นนักหักอกคนนะอะไรแบบเนี้ย
แต่ว่าเขา puppy love เยอะเหมือนกันเนาะ
ฮะ
puppy love แบบ
คิดว่าน่าจะเป็นที่วัยมากกว่าค่ะแต่เขาบอกว่าเขายังไม่มีแฟนหรอกเขาไม่มีแฟนหรอกบอกอย่ามีแฟนให้เห็นนะอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกว่าเขาไม่มีแฟนหรอกเนี่ยเขาจะอยู่กับแม่สองคนแบบเนี้ยค่ะ
จริงๆพอเห็นอย่างนี้แม่เริ่มห่วงไหมคะว่าแบบเอ้ยลูกสาวเอ้ยลูกชายมี
ลูกชายลูกชาย
ลูกชายมีสาวมาติดแล้วอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> ไม่ไม่ซีเรียสค่ะเพราะว่าอยู่กับแอนสองคนเนี่ยแอนก็คอยดูแลควบคุมเขาได้ในพฤติกรรมแล้วก็เอ่อการใช้ชีวิตไลฟ์สไตล์ต่างๆค่ะ
พี่แอนเปิดอกคุยกับลูกแค่ไหนครับเพราะแบบลูกกำลังจะก้าว
เป็น
เออ
ขึ้นไปเดี๋ยว
ผู้แล้วเป็นเป็น
เขาเป็นหนุ่มแล้วอ่ะ
วัย
ผู้ชาย
เป็นหนุ่ม
รุ่นแล้ว
ด้วยอะไร
แล้วอะไรเขากล้าคุยกับเรามากขึ้นไหม
อะไรอย่างเงี้ย
คุยทุกเรื่องเลยค่ะเพราะว่าแอนเลี้ยงเขาแบบลักษณะเหมือนฝรั่งบวกไทยความเป็นไทยก็คือเคารพต่อผู้ใหญ่แล้วก็ความเป็นฝรั่งก็คือกล้าคิดกล้าพูดเวลาที่มีปัญหาอะไรกล้าที่จะปรึกษาเราทุกๆเรื่องไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนแปลงของร่างกายเอ่อมีตรงไหนที่มันเปลี่ยนไปในเรื่องของลึกๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะพูดได้หมดแล้วก็เรื่องของเรื่องของความสัมพันธ์ของเพื่อนผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ยคือสอนตั้งแต่ตอนนี้แล้วเพราะว่าป หกแล้วแล้วก็เราเราเราคุยกันหมดอะค่ะคุยกันหมดทุกเรื่องเลยแอนเชื่อว่าเหมือนค่อนข้างสนิทกับลูกมากๆเลยค่ะ
คือแบบความเป็นผู้หญิงผู้ชายไม่ได้มีระยะห่างทำให้เรากับลูกมันมีความห่าง
ไม่ค่ะเพราะว่าน้องเนี่ยน้องเขาพอเราเลี้ยงมาด้วยความละมุนเราไม่ได้เลี้ยงด้วยด้วยการบังคับขู่เข็นตีดุด่าว่ากล่าวแบบรุนแรงแต่ว่าเราใช้เหตุผลในการเลี้ยงลูกอะค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยน้องก็จะค่อนข้างที่จะเข้าใจเวลาเราพูดอะไรแล้วเอ่อพูดอะไรแล้วใช้เหตุผลแบบเนี้ยค่ะอืม
กับการทำงานในวงการของน้องแอนนี่ห่วงไหม
หนูเอาเอาจริงๆนะพี่เราอยู่ตรงนี้มาแบบเรารู้หมดแล้วอะแต่ว่าถ้าเกิดในวันข้างหน้าน้องโตเป็นหนุ่มแล้วก็น้องสามารถที่จะน้องอยากทำดีกว่าค่ะพี่แต่จริงๆแล้วอะน้องฑีฆายุเนี่ยคือเขาที่เขาทำเนี่ยเขาอยากช่วยแม่ทำงานแต่เขาก็ทำได้แต่ถามว่าอุ้ยเหมือนสมัยเราเรา
อ่า
wanna be อะไรอย่างเงี้ยเขาไม่ได้ขนาดนั้นค่ะอืม
แล้วเราต้องสร้างภูมิให้เขาไหมเพราะว่าในวงการนี้มันก็ไม่ธรรมดา
อ่า ต้องสร้างมากๆเลยค่ะถ้าจะให้ลูกมาเดินตรงนี้นะคะก็คือต้องเริ่มสร้างตั้งแต่วันนี้ไปเลยเพราะตอนนี้น้องจะสิบสองแล้วแต่แอนก็อย่างที่แอนบอกไปนั่นแหละค่ะเราอยู่ตรงนี้มานานเรารู้แล้วว่ามันมีอะไรบ้างอะไรที่ดีอะไรที่ไม่ดีเราเห็นเราประสบพบเจอมาหมดแล้วก็ค่อนข้างที่จะมีคำสั่งสอนให้กับลูกได้ประมาณนึงแล้วแต่ถ้าเกิดว่าลูกไม่ได้ต้องการที่จะเดินตรงนี้ แอนก็โอเค
โอเคไม่ได้ไม่ได้คิดว่าจะให้ลูกเข้าวงการอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ได้ปิดกั้น
ไม่ไม่ไม่ได้ให้ไม่ได้คิดว่าจะต้องแบบปั้นลูกมาให้เป็นดาราค่ะให้เป็นในสิ่งที่เขาอยากเป็นให้ทำในสิ่งที่เขาอยากทำแล้วก็เขาอยากมีอาชีพอะไรเขาอยากรักใครเขาอยากอยู่ในเวไหนแอนโอเคหมดค่ะ
อืมแล้วตัว
อย่างอย่างเรื่องงานเรื่องรายได้ที่ก่อนหน้านี้พี่แอนต้องแบบต้องย้ายน้องมาเรียนอีกโรงเรียนหนึ่งเพื่อประหยัดอะไรเงี้ยตอนนี้มันเริ่มดีขึ้นไหมคะ
มันดีขึ้นหรือยัง
อืม
ก็เราเราเราใช้ชีวิตแบบว่า คือมันดีอย่างหนึ่งนะคะเมื่อก่อนเรามองว่าอุ้ยต้องเรียนอินเตอร์นะต้องเป็นอย่างนั้นต้องเป็นอย่างนี้แต่พอเรากลับมาให้แบบเรียนเป็นแบบธรรมดากลับมีชีมีชีวิตคุณภาพที่ดีขึ้นเขาได้รู้จักเห็นอกเห็นใจแม่รู้จักการใช้ชีวิตที่ว่าเอ้ยไม่ต้องอันนี้ไม่ต้องใส่เสื้อเหมือนเพื่อนนะเพื่อนใส่แบรนด์นะต้องใส่รองเท้าแบบนี้นะต้องยี่ห้อนี้นะเขานี่คือแบบชิลมากแล้วก็ไม่ทนกับใส่เสื้อผ้าแบบไหนก็ได้ถือกระเป๋าแบบไหนก็ได้คือติดดินนะคะแอนต้องการให้ลูกเป็นแบบนี้แหละค่ะ
แล้วความรักของคุณแม่ครับเป็นยังไงตอนนี้
แม่ไม่มีแฟน
ก็ยังไม่มีแฟนอยู่
ก็ยังไม่มีแล้วก็ไม่อยากมีด้วยอะค่ะ
ปิดปิดตายเลยไหมคะ
ชีวิตนี้คงไม่มี ปิดตายเลยใช่ไหม
มันไม่มีใครกล้าเข้ามาหรอก <laughs>
ที่จริงถ้าเกิดมีแฟนลูกอนุญาตมาจริงๆเคยคุยกันไหมอ่ะ
ไม่อนุญาตค่ะเขาบอกเขาบอกแอนแล้วว่าอย่าให้รู้อย่าให้ผมรู้นะว่ามีอะไรอย่างเงี้ยคือจะอาจจะด้วยวัยด้วยเพราะเขาสิบสองอะเนาะปหกเขาก็จะห่วงแม่เหมือนสมัยเราอายุขนาดนี้เราก็จะห่วงพ่อห่วงแม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าแอนคิดว่าคงไม่ไม่ค่อยมีใครกล้ากล้าจีบแอนหรอกพี่เอาจริงๆ
เหรอ
เออทำไมเราคิดว่าอะไรที่ทำให้เขาไม่กล้ามาจีบเราอะพี่แอน
ก็บางคนเขาก็อาจจะมองที่ปูมหลังเราหรือเปล่าเขาไม่ได้มองที่ปัจจุบันอนาคตเราหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะบางคนก็อาจจะติดหรือบางคนเห็นว่าแอนแบบทำมาหากินขยันทำมาหากินได้ด้วยตัวเองแล้วก็เหมือนเป็นเหมือนไม่รู้ว่าเขาคิดว่าเอออาจจะคิดว่าเราแบบสตรองไปแล้วก็ไม่กล้าเข้ามาแบบนั้นนะคะอืม
แต่ไม่เหงาใช่ไหม
ไม่เหงาเนอะ
อุ้ยอยู่กับทีพูดทั้งวัน พูดทั้งวันพูดเก่งมากเป็นต่อยหอยเลยเนี่ยหนูมาเนี่ยก็เอาตอนแรกหนูจะชวนมาด้วยเขาก็แบบมีโลกส่วนตัวแล้วก็เลยว่าโอเคไม่เป็นไรนะถ้าน้องอยากมาก็มาไม่มาเดี๋ยวแม่มาแล้วรีบกลับ <laughs> ค่ะ
อ่าโอเคขอบคุณ
โอเคขอบคุณ
ขอบคุณนะ
ค่ะพี่แอน
จ้าขอบคุณจ้าแอน
พี่ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
พี่แอน insert ก่อนโอ๊ย แค่ก้อนนี้นะหนึ่งสอง แค่ถอด face shield นิดนึงมันจะ
ค่ะ
reflect โอเค